ยังอยู่ที่เรื่องราวของแรงงานนะคะ ทางกองกำลังบูรพาปรับกลยุทธ์ใหม่ค่ะ มีการใช้โดรนบินตรวจการทางอากาศตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะคะ เพื่อสกัดการแรงงานผิดกฎหมายลักลอบข้ามชายแดนค่ะ ซึ่งลักลอบเข้ามาในช่องทางธรรมชาติก็สามารถรวบได้คาชายแดนเลย 22 คนค่ะ เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจคลองหาดพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานที่ 1302 และเจ้าหน้าที่หน่วยเคลื่อนที่เร็วคลองหาด ร่วมกันออกลาดตระเวนตามแนวชายแดน โดยใช้โดรนบินตรวจความเคลื่อนไหว แล้วก็ตามแนวชายแดนค่ะ แต่ว่าพอใช้โดรนบินขึ้นไปแล้วนะคะ ต่อมาเนี่ยพบกับกลุ่มบุคคลต้องสงสัย เดินหอบหิ้วกระเป๋าสัมภาระอยู่ในป่า ก็จะเป็นป่าละเมาะใกล้กับบ้านทับพริกหมู่ที่ 2 ตำบลทับพริก อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะห่างจากชายแดนประมาณ 500 เมตรค่ะ หลังจากพบแล้วก็นำกำลังเข้าปิดล้อม ตรวจสอบพบว่าเป็นชาวกัมพูชา 22 คน แยกเป็นชาย 19 คน หญิง 2 คน เด็กหญิง 1 คน โดยทั้งหมดไม่มีหนังสืออนุญาตให้เดินทางเข้าประเทศ ซึ่งจากการสอบสวนเบื้องต้นชาวกัมพูชาทั้งหมดนี้ยอมรับนะคะว่าได้ลักลอบข้ามชายแดนหวังว่าจะเดินทางไปทำงานในพื้นที่ตอนในของไทย โดยมีนายหน้าชาวกัมพูชาเป็นคนติดต่อหางานในฝั่งประเทศไทยให้ แล้วก็จะผ่านลักลอบข้ามชายแดนทางช่องทางธรรมชาติในเวลากลางคืน หลังข้ามชายแดนไปแล้วนะคะ ก็จะมีคนไทยเนี่ยขับรถยนต์มารับไปส่งยังที่ทำงาน ซึ่งพวกตนจะต้องจ่ายเงินให้คนนำพาชาวกัมพูชาเนี่ยคนละ 5,000 บาท คือจ่ายเงินให้กับกระบวนการนี้คนละ 5,000 นะคะ เพื่อที่ได้ให้เข้ามาทำงานในประเทศไทยหลังจากสอบสวนเสร็จก็นำตัวชาวกัมพูชาทั้งหมดผลักดันกลับประเทศกัมพูชาโดยทันทีค่ะ